เนี่ย
ปีไหนล่ะ
เห็นเราเป็นจังซี่เรามักเบิ่งหมอลำนี่นี่
นี่นะ เราสื่อวางไหนเวอร์
แม่น
ซื้อพอดึก
ไว้เราบ่ได้เป็นพ่อแล้วเอิ้นเฮาต้องเอิ้นเราว่าอ้าย
โอ้ซื้อ
ไอ้
อ้ายซื้อหยังเนาะจ้า
ไอ้นึกไอ้นึก
ไอ้ซื้อหยัง
ไอ้นึก
เอาไอ้ที่นึกจีนี่
นึกบ่ออก
วะ หยอก
เอายกยกขึ้นมาจากบาทเนี่ยกำลังเอาแข็งแข็งให้พี่น้องได้เห็นเนี่ยว่ามันผู้ใด
เอฟ ซี ตัวยงต้น
มาตั้งแต่หัวค่ำว่าเอาตกเอ้ยพอข่อย
ไว้ไว้ตก
เอายกขึ้นมา
นี่ เอ
เออนี่ละเอา
อ นี่
ยกแล้วก็
ขนาดเรา
สุดยอด
เราบ่แข็งแรงเรายังสามารถมาเบิ่งหมอลำได้คิดเอา
นี่คนเราจิตใจดีไงขาขาเล่าขาเด้อขาเด้อ
เออกะขานั่นละบนหูดอกนั่นน่ะ
โอ้ยตายลูกกู
โอ้ย
เฮ้ย
เอาเอาเอาดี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 
เว้ยไปไปจุด
โอ้ยขอเห็นว่าแข็งบ่เรียกได้บาทนี่เอาคอยเด้อเอาแต่คนขึ้นมาสักเกินเออคอยนั่งรถเอานั่นละ
เออ
ได้ไป โอ้มีหอดรถส่วนโตเว้ย
แล้วตาหักเด้ปีนั้นปีบางหันที่จัดเนี่ยเราก็ยังขึ้นมาเราก็ยังมาเบิ่งหมอลำสาวหน่อย
เอาขา อ่ะเย็บขึ้นไปเอาเออละ
เออ
เออ
ตอดอายุกับตอดเอาแล้วสนองไว้เนาะ
เอาข้อเราขึ้นเนี่ยมันเห็นมาอะไรเราเหลียวเบิ่งตั้งแต่ไฟบนท้องฟ้าฟ้าบนเว้ย
เอา
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางกทมทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ขอบคุณป้าป้าแล้วก็มามีทุกคนด้วยนะคะ
เอาเบอร์เจ้าเอาเราขึ้นมานะเอาเราลงไปบัดที่นี่
อ้าว ขึ้นมาแล้วพัดโจลงมาดิแม่
เอาเล่าไปนี่ล่ะจังร่องพร้อมกัน
เออเอา
นี่ปาดโทษลงความกันผู้ใดจะเป็นผู้อยู่เราบัดที่นี่
ไอ้สิคอยต้นตัวล่าคนเบี้ยแล้ว
เอา ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่เอีย
พาเพื่อนไปอัน
แรงตายแรงตาย
พาเพื่อนไปภาคใต้ก่อนมาทางอีสานโดนแล้ว
เออ
เออไปไปละไปเที่ยวภาคใต้
เราถอดเกิบ
เกือบ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ โอ้โห โอ้ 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 บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดม ทั่วทั้งป่า วัยรุ่นศรีสะเกษจ้า มีเอวใส่เอวนะคะที่รักจ้า
เอาเด้อ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า แม่บุษบาจ้า บุษบาตาคมไว้ผมยาว ลืมโตเต็มสาวเบ้าไม้ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวยทรงสวยเกินใครขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อโจ้เมืองน้ำดำด้วยนะคะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้ออยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ ให้คอเด็ดให้คอดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ไปเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาเชื่อนพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมดมคายเขานั้นบางอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วทั้งป่า ทั่วทั้งป่า ทั่วทั้ง ป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
อืม อ่ะแม่ศิลปินออกมาสักตัวประเทศนี้
อย่าลืมอยู่นะพี่หลาสอดแจงเด้อมานี่ล่ำ
เจ้าของสีอยู่สอดแจ้งเมื่อประเทศนี้
สอดแจง เอาก็อยู่ตัว
ใช่ละเจ้าภาพ
อ่าแม่หน่อยนี่เจ้าภาพใหญ่
อ่ะอุ้ยไม่ลอยทีดิ
นี่แม่หน่อยตะเนาะ
ไปบ้านไม่ยันนุยไหม
เอา
หุ่นไก่เชี่ยงกันละเนี่ย
ป้าวันนี้แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิงนะเอาพ่อเอกเด่น
สวัสดี
พระเอกแต่งหน้าอยู่สิขึ้นฉากนึง
พ่อ
เอ้ยอย่าไปบอกเขาจังวะ เฮ้ยยังวะจะเป็นปากจะเป็นอ่ำเนี่ยทำไมว่าเปลี่ยนเนาะ สวัสดีค่ะแม่เจ้าผู้ผมเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ วันนี้แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิงนะครับจะแจกรางวัลสำหรับท่านที่ซื้อจองบัตรนะครับขอมาทางออนไลน์แจกทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท เออ จะแบ่งเป็นรางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาท ห้ารางวัล รายชื่อจะประกาศที่นี่เราลำอยู่ด้านหลังหรือติดต่อทางด้านหลังนะครับอ่ะแจกโชคและบ่เสียเวลาอย่างหลายภาพพี่น้องมวลซืนเอาแม่หน่อยมาจับมาก่อนสัก สองใบอุ้งอิงสามใบ ไปเร็วๆ
เอาลึกๆเด้อแม่เด้อ
เอาลึกๆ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 มาแล้วหนึ่ง ไล่ซื้อผู้ใดครับสอง เออมาแล้วสอง
จับเลยได้อจ้าบ่ได้ มีหยังนี่นี่
ก็เลขงามแท้ ฮะ เลขเก้า เอานึกตัวนึงกับตำรวจตัวนึง อะ รางวัลละห้าพันบาทนะครับใครที่มีหางบัตรที่ท่าน ซื้อแล้วนะครับสนับสนุนงานมือนี้กับติดต่อด้านหลังนะครับเราจะไปแบบเร็วนะครับแม่หน่อยจับมาสองรางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาทเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านแรกได้แก่หมายเลข
อย่าตีสี่เด้อ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับท่านแรกท่านที่สองนะครับศูนย์เก้าเก้า แปด
โอ้ยเลข
ศูนย์เก้าเก้าแปดนะครับของน้องอุ๋งอิงนะครับเลข หนึ่งเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
เก้าเก้าศูนย์ อย่าลืมเก้าหนึ่ง
เลข สองเจ็ด เก้า
สองอุ้ยมีตะเก้า
เก้า สองเจ็ดเก้าเก้าครับ เอามาคือเก้ามาแต่วันนี้นี่
เก้าจังเลยวัดหนาเด้
สองสี่เก้า สี่
ติดเก้าเบิดสุใบพี่น้อง
สองสี่เก้าสี่ครับห้าท่านนะครับรางวัล
อีหยังก็มีแต่เก่าเนี่ย
รางวัลละ ห้าพันบาทเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทติดต่อหลังเวที
ได้ยินบอกพยศ
อ่ะ
พี่ลาจับติดเก้าเบิดสุใบ คอยว่าติดเด้
ติดยัง
คอยเป็นโรคเก้าเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> มื่อนี้
บ้านนั้นตีแม่
มื่อนี้จังเสียออกสากว่าได้ได้ว่าได้เนาะปรบมือให้กับแม่หน่อยนะครับน้ององค์อีกครั้งหนึ่ง
เออ